ในวันที่ 2 พฤศจิกายน คศ 1988 นาย Robert Tappan Morris อายุ 23 ปี นักศึกษาปริญญาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล ซึ่งเป็นลูกชายของนายโรเบิร์ต มอริส นักวิทยาการเข้ารหัส cryptographer ซึ่งทำงานอยู่ที่ NSA ในเวลานั้น ได้เขียนโค้ดจำนวน 99 บรรทัดในห้องแลบของ Massachusetts Institute of Technology หรือ MIT และได้เปิดตัวโปรแกรมที่เขียนลงบน ARPANET ซึ่งเป็นรากฐานยุคแรกของอินเทอร์เน็ต โดยโค้ดที่เขาได้ปล่อยออกมานั้นทำให้เกิด worm โดย worm จะแพร่กระจายและใช้ช่องโหว่เจาะเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ๆ และทำการคัดลอกจำนวนมากทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจำนวนกว่า 10%ทั่วโลก หรือประมาณ 6,000 เครื่อง หยุดทำงาน เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก มีการประมาณตัวเลขความเสียหายเริ่มต้นที่ 10,000 ดอลลาร์ และพุ่งสูงขึ้นไปจนถึงหลายสิบล้าน หลักการทำงานของ Morris Worm จะทำหน้าที่เป็น DOS Attack Worm จะแพร่กระจายโดยใช้ช่องโหว่ของ Unix Sendmail ใช้ Backdoor Finger ผ่าน Buffer Overflow RSH และ REXC เพื่อสำรวจว่ายังทำงานได้อยู่หรือไม่ และ Worm ยังทำงานโดยคาดเดารหัสผ่านที่ไม่รัดกุม โดยใช้วิธี Brute Force โดยโค้ดของนายมอริส มีคำสั่งให้คัดลอกตัวเองซ้ำในครั้งที่ 7 ของการตอบว่าใช่ เพื่อหลีกเลี่ยงเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้ง worm ไว้แล้ว โดยการทำซ้ำนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่นายมอริสได้คาดไว้ จนทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์กว่า 6,000 เครื่องติดไวรัส ผู้เชี่ยวชาญต้องใช้เวลา 2 วันในการกำจัด worm ตัวนี้ ออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์โดยสมบูรณ์ นายมอริสได้อ้างว่าโค้ดที่เขาทำการเขียนขึ้นนั้น ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิด worm โดยจุดประสงค์ของการเขียนโค้ดครั้งนี้ขึ้น ก็เพื่อวัดขนาดของอินเทอร์เน็ต แต่ก็เกิดข้อถกเถียงกันว่า สิ่งที่นายมอริสได้กล่าวอ้างนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะ worm ที่ปล่อยออกมาเริ่มมาจากห้องแลบของ MIT ซึ่งไม่ใช่มหาวิทยาลัยคอร์เนลที่เขากำลังศึกษาอยู่ ท้ายที่สุดเขาถูกตัดสินโทษภายใต้พระราชบัญญัติว่าด้วยการฉ้อฉล และการละเมิดคอมพิวเตอร์ของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ CFAA เป็นคนแรก โดยถูกคุมประพฤติเป็นเวลา 3 ปี ปรับเงินเป็นจำนวน 11,500 ดอลลาร์ และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเป็นเวลา 400 ชั่วโมง และเมื่อคดีนี้ถูกอุทธรณ์สำนักโครงการประยุกต์วิจัยขั้นสูงด้านกลาโหม หรือ DARPA ได้มีการจัดตั้ง Computer Emergency Response Team หรือ CERT ขึ้นมา Robert Tappan Morris เกิด 8 พฤศจิกายน ปี 1965 เป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ และผู้ประกอบการชาวอเมริกัน เขาเป็นที่รู้จักจากการสร้างเวิร์มมอริสในปี 1988 ซึ่งถือเป็นเวิร์มคอมพิวเตอร์ตัวแรกบนอินเทอร์เน็ต เวิร์มมอริสถูกดำเนินคดีในข้อหาปล่อยเวิร์มมอริสและกลายเป็นบุคคลแรกที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดภายใต้พระราชบัญญัติการฉ้อโกง และการละเมิดคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่ในขณะนั้น เขาได้ร่วมก่อตั้งร้านค้าออนไลน์ YWeb ซึ่งเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันเว็บแรก ๆ และต่อมาเป็นบริษัทระดมทุนร่วมลงทุน Y Combinator ร่วมกับพอล เกรแฮม และเทรเวอร์ แบล็กเวลล์ ต่อมาเขาเข้าร่วมคณะในภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า และวิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT ซึ่งเขาได้รับตำแหน่งประจำในปีพุทธศักราช 2549 เขาได้รับการเลือกให้เข้าเป็นสมาชิกของสถาบันวิศวกรรมศาสตร์แห่งชาติ ในปีพุทธศักราช 2562 ชีวิตช่วงแรกและการศึกษา มอริสเกิดในปีพุทธศักราช 2508 โดยมีบิดามารดาคือ โรเบิร์ต มอริส และแอน ฟาโล มอริส โรเบิร์ต มอริส อาวุโส เป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่ Bell Labs ซึ่งช่วยออกแบบ Multisys และ Unix และต่อมาได้เป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์ความปลอดภัยคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ มอริสเติบโตในเขตมิลลิงตันของลองฮิลล์ทาวน์ชิพ รัฐนิวเจอร์ซีย์ เข้าเรียนที่โรงเรียนเพกและสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเดลบาตันในปีพุทธศักราช 2326 มอริสเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และต่อมาก็ไปเรียนต่อในระดับบัณฑิตศึกษาที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล หนอนมอริส บทความหลัก หนอนมอริส เวิร์มคอมพิวเตอร์ของมอริสได้รับการพัฒนาขึ้นในปีพุทธศักราช 2531 ระหว่างปีแรกของการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล เขาปล่อยเวิร์มนี้จาก MIT แทนที่จะมาจากมหาวิทยาลัยคอร์เนล เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เวิร์มถูกติดตามย้อนกลับไปยังมหาวิทยาลัยคอร์เนลโดยตรง ซึ่งในขณะนั้นเขาเป็นนักศึกษาปริญญาเอก เวิร์มนี้ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่หลายจุดเพื่อเข้าถึงระบบเป้าหมายรวมถึง ช่องโหว่ในโหมด debug ของโปรแกรม Sendmail ของ Unix Buffer Overflow หรือ Rule Overflow ในบริการเครือข่าย Fingerd ความไว้วางใจแบบ Transitive ที่เปิดใช้งานโดยบุคคลตั้งค่าการเข้าสู่ระบบเครือข่าย โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน ผ่านการดำเนินการระยะไกลกับ Remote Shell เรียกว่า REX หรือ RSH เวิร์มถูกโปรแกรมให้ตรวจสอบคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องที่พบว่ามีการติดเชื้ออยู่แล้วหรือไม่ อย่างไรก็ตาม มอริสเชื่อว่าผู้ดูแลแอดมินบางคนอาจพยายามเอาชนะเวิร์มด้วยการสั่งให้คอมพิวเตอร์รายงานผลบวกลวง เพื่อชดเชยความเป็นไปได้นี้ มอริสจึงโปรแกรมให้เวิร์มคัดลอกตัวเองอยู่ดี คิดเป็น 14% ของเวลาทั้งหมด ไม่ว่าผลตอบรับจากการสอบถามสถานะการติดเชื้อจะเป็นอย่างไรก็ตาม ระดับความคงอยู่เช่นนี้เป็นข้อบกพร่องการออกแบบทำให้เกิดภาระงานในระบบที่นำไปสู่การถูกผู้ดูแลแอดมินตรวจสอบ และรบกวนการทำงานของคอมพิวเตอร์เป้าหมาย ในระหว่างการทดลอง มีการประเมินว่าต้นทุนของการสูญเสียประสิทธิภาพที่อาจเกิดขึ้นจากเวิร์ม และความพยายามในการกำจัดมันออกจากระบบแต่ละระบบ อยู่ระหว่าง 200 ถึง 53,000 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อระบบ ซึ่งคิดเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยรวม0ถึง10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การดำเนินคดีอาญา ในปีพุทธศักราช 2532 มอริสถูกฟ้องในข้อหาละเมิดประมวลกฎหมายสหรัฐ มาตรา 18 พระราชบัญญัติการฉ้อโกงและการละเมิดคอมพิวเตอร์ เขาเป็นบุคคลแรกที่ถูกฟ้องภายใต้พระราชบัญญัตินี้ ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2530 เขาถูกตัดสินให้รอลงอาญา 3 ปี ทำงานบริการสังคม 400 ชั่วโมง และปรับเงิน 10,050 ดอลลาร์สหรัฐ บวกกับค่าใช้จ่ายในการควบคุมดูแล เขายื่นอุทธรณ์แต่คำพิพากษาของเขาก็ยืนยันในเดือนถัดมา แรงบันดาลใจที่มอริสระบุในการพิจารณาคดีคือ เพื่อให้เห็นถึงความไม่เพียงพอของมาตรการสำหรับการรักษาความปลอดภัยในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน โดยการใช้ประโยชน์จากข้อบกพร่องด้านความปลอดภัยที่เขาค้นพบ เขาพ้นจากการโทษไปในปีพุทธศักราช 2537 ชีวิตในบั้นปลายและการทำงาน หลังจากรับโทษแล้ว เขาได้กลับไปเรียนต่อในระดับบัณฑิตศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดภายใต้การดูแลของ H.T. คุง ในปีพุทธศักราช 2548 มอริสได้ร่วมก่อตั้ง YWeb กับพอล เกรแฮม ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่สร้างซอฟต์แวร์สำหรับสร้างร้านค้าออนไลน์ ต่อมา YWeb ได้รับการซื้อโดย Yahoo ด้วยมูลค่า 49 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่อมาซอฟต์แวร์ดังกล่าวได้เปลี่ยนชื่อเป็น Yahoo Store ในปีพุทธศักราช 2542 มอริสได้รับปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสำหรับวิทยานิพนธ์เรื่อง Scalable TCP Congestion Control ในปีเดียวกัน เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่ MIT ในปี พ.ศ. 2548 มอริสได้ร่วมก่อตั้ง Y Combinator ซึ่งเป็นบริษัทระดมทุนร่วมทุนสำหรับสตาร์ทอัพในระยะเริ่มต้น โดยให้เงินทุนเริ่มต้น คำแนะนำ และการเชื่อมโยงในโปรแกรม 3 เดือน 2 โปรแกรมต่อปี ร่วมกับพอล แกรแฮม เทรเวอร์ แบล็กเวลล์ และเจสสิก้า ลิฟวิงสตัน ในปี พ.ศ. 2552 มอริสได้รับตำแหน่งประจำที่ MIT และกลายเป็นที่ปรึกษาทางเทคนิคให้กับ Cisco Meraki ในปี 2008 ได้เปิดตัวภาษาโปรแกรม Arc ซึ่งเป็นภาษา LIST ร่วมกับพอล เกรแฮม ในปี 2010 มอริสได้รับรางวัลมาร์ค ไวเซอร์ จากกลุ่มผลประโยชน์พิเศษในระบบปฏิบัติการประจำปี 2010 ในปี 2015 มอริสได้รับเลือกเป็นสมาชิกของสมาคมเครื่องจักรคำนวณสำหรับผลงานด้านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบแบบกระจายและระบบปฏิบัติการ ในปี 2019 มอริสได้รับเลือกให้เข้าเป็นสมาชิกของสถาบันวิศวกรรมแห่งชาติ ความสนใจในการวิจัยหลักของมอริสคือ สถาปัตยกรรมเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งรวมถึงการทำงานบนตารางแฮชแบบกระจาย อย่างเช่น Chord และเครือข่ายเมชไร้สาย อย่าง Roofnet เขาเป็นเพื่อนและผู้ร่วมงานของพอล เกรแฮมมายาวนาน นอกจากการร่วมก่อตั้งบริษัทสองแห่งกับเขาแล้ว เกรแฮมยังอุทิศหนังสือ ANSI Common Lisp ของเขาให้กับมอริส และตั้งชื่อภาษาโปรแกรมที่ใช้สร้างหน้าเพจของร้านค้าออนไลน์ว่า RTML เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา เกรแฮมยกย่องมอริสว่าเป็นหนึ่งในวีรบุรุษส่วนตัวของเขา โดยกล่าวว่า มอริส มานอเรียลอส ไม่เคยผิด